เอาละครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ
ก็นี่นะครับเราผมจะมาสอนวิธีเอาปลายังมาติดผมจะสอนวิธีคือวิธีหาเงินได้แบบเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผลลัพธ์ผมจะทำให้ผู้ชมดูไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับดูกระเป๋าผมด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระเป๋าผมนะครับนี่นะครับ มันจะมีแค่เนี่ยครับไม่มีปลาเลยนะครับ ก็แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีปลาเลยนะท่านผู้ชมก็ดูกันนะครับว่า 1 วันเนี่ยผมจะได้ปลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บริเวณที่ตกเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ปลดล็อกแรกๆเนี่ยถ้าเราได้ Wasteland ถ้าเราสามารถปลดล็อกเราสามารถข้ามมาที่ Collab Wasteland ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าหาเงินกระจายเลยครับผมหาได้เป็น 2-3 แสนเลยนะครับที่ผ่านมานี่ผมก็เอาไว้อัพซื้อนู่นซื้อนี่นี่ก็หาเงินจากบ่อนี้ทั้งนั้นเลยก็มาที่ Wasteland นะครับ Wasteland Collab Wasteland นะครับโดยตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีนี่ครับกระโดดลงหน้าผาตรงนี้ก็จะเจอที่ตกปลาแล้วครับอันนี้พวกนี้มันจะก่อกวนเล็กน้อยนี่กระโดดลงมาครับอันนี้ก็จะกลายเป็นแล้วผมแนะนำให้ใช้เบ็ดอันนี้นะครับก็ Classic Fishing Rod นะครับเป็นคลาสสิกนะครับดีกว่าธรรมดานะครับอันนี้ก็ง่ายๆครับก็เราควรจะมีหนอนนะครับซื้อหนอนไว้เผื่อไปเลยนะครับซื้อไปที่ ร้านคุณป้าโซฟีนะครับใกล้ที่มีฟาร์มไก่ครับแล้วก็ ซื้อนมอันนี้มาด้วยนะครับก็เป็นแบบเอาไว้เติม stamina ตอน stamina หมดนะครับตอนนี้ผมมี stamina 498ครับก็เริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตอนประมาณ12.00 ก็ได้ครับดูซิว่าเนี่ย12 ชั่วโมงจะได้เงินเท่าไหร่นะครับจนถึงผมจะทำถึงเที่ยงคืนไปเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเลยนะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ โอเคนะครับ ผมเริ่มเลยครับเริ่มเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาคำนวณเงินตอนหลังกันดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวนี้ตกไปเลยนะครับตัวแดงเนี่ย มันได้320 บาทนะถ้าเราร้านค้า 100% เนี่ย ไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นนะแล้วเราควรอัพที่มันแบบสามารถดูด้วยนะว่าปลาเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมอัพ skill อะไรนะ เดี๋ยวอันนี้ออกไปก่อน นี่นะครับ skill character นะครับควรอัพ skill นี้นะครับเนี่ยครับ Fish Encyclopedia นะครับก็คือสามารถรับรู้ว่าปลาตัวนี้เป็นปลาตัวอะไรแล้วเราจะดึงได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องดึงทุกอย่างขึ้นมาอันนี้ไม่ต้องดึงนะมันได้แค่10 บาทต่อไปเลยครับอันนี้ก็ไม่ต้องนะครับรอไปเรื่อยๆครับอันนี้ ผมเห็นว่ามันหลายรอบแล้วนะกลัวเบ็ดมันจะขาดไม่ได้อะไรเลยก็จับมาก็ได้ครับ30แต่ไม่ต้องไปจับก็ได้ครับจริงๆเสียเวลาอันนี้ก็ไม่ต้องจับก็ได้ครับมันได้60 บาทอันนี้ไม่ต้องจับปล่อยให้เบ็ดขาดไปเลยก็ได้ครับแค่หนอนตัวละไม่กี่บาทอันนี้ต้องจับนะ320 10ตัว 3,200แล้วนะจับง่ายได้ท่านผู้ชมลากมาเลยครับเนี่ย อาจจะมียากบางตัวนะครับเนี่ย รอให้มันวงกลมมัน วิธีการจับปลานะครับเดี๋ยวผมจะสอน ตอนจับปลาแบบว่า เดี๋ยวผมสอนวิธีจับปลาเลยก็ได้นะครับ ก็เอาแบบว่า ได้ 100% นะครับ ก็คือว่า เนี่ยถ้าสมมติเราเลยวงเนี่ยเห็นไหมลูกน้ำมันจะไอ้กลมๆตรงกลางเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ใกล้ปลาเนี่ยเห็นไหมครับ พอมันจะใหญ่พอมันถึงวงใหญ่ปุ๊บมันจะแตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราพยายามให้มันอยู่ใกล้ๆปลาไว้นะครับ ไอ้วงเนี่ยครับเนี่ยถ้ามันอยู่นอกวงเห็นไหมว่าวงเห็นไหมมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับ พอมันใหญ่สุดเต็มปุ๊บมันจะแตกปลามันจะหลุดนะครับเนี่ยครับตามที่เห็นดังภาพเลยครับ ก็อย่า ให้วงไอ้ขาวๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันใหญ่จนกระทั่งถึงเท่าวงใหญ่นะครับไม่งั้นปลามัน จะหลุดนะครับนี่อันนี้มันก็จะหลุดไปก็ช่างมันนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเราตกพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคุ้มนะนี่ครับเห็นไหมว่าผมเลี้ยงเนี่ยมันจะวงมันอันเนี้ยสีขาวๆตรงกลางมันไม่ขึ้นเลยเห็นปะแล้วผมก็กดดึงพอดึงเนี่ยมันจะวงมันจะ ขึ้นมาหน่อยนะแบบเราก็พยายามเลี้ยงไปเรื่อยๆครับก็ดึงมาเลยครับ นี่ครับเขาบอกว่าถ้าไม่อยู่ใกล้ปลาแล้วกดดึงเนี่ยมันจะยิ่งแบบแตกง่ายนะท่านผู้ชม เราก็ควรที่จะมันให้วงมันครอบปลาพอดีแล้วก็ดึงเอานะครับเนี่ยดึงมาเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาเช็คยอดกันนะครับว่า12ชั่วโมงเนี่ยมันจะ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญครับเราต้องลุ้นปลาคิงนะครับปลาราชา สำคัญเลยครับเป็น keyword ในการแบบได้เงินเยอะเลยนะครับก็คือตัวหนึ่งเนี่ย 5,000 เลยนะท่านผู้ชมจะเป็น type ไหนก็ได้นะครับปลาคิงเป็นทั้ง catfish เป็นทั้งปลาเนี่ย ได้หมดเลยครับ3ประเภท4ประเภทที่อยู่ในบ่อเนี่ยครับ เนี่ยตัวไหนมีดาวขึ้นเอาไว้ก่อนเลยนะท่านผู้ชม คือ EXP มันจะขึ้นเลยนะไอ้นี่ Emperor Catfish นะธรรมดานะบวกเงิน60บาทอันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะมันได้ EXP 300 ได้ EXP เยอะดีนะครับ อันไหนมีดาวนี่ก็ต้องตับเลยนะครับแต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยน้อยกว่าตัวธรรมดานะอันนี้ก็จับไปนะครับ ตัวละ300โคตรคุ้มตัวเนี้ยแต่ก่อนผมหากินตัวนี้มาเลย White Fish เนี่ยตัวนี้อันนี้640นะพอมีดาวแล้วมันเป็นพันธุ์เดียวกันเนี่ย มันจะได้เป็นคูณ2นะครับเป็นแต่จะจับยากนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ยาวมากนะครับเวลามันก็จะเดินไปเรื่อยๆครับเรา จับปลาตัวหนึ่งมันใช้ประมาณ6 stamina นะครับก็ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องมาปั่น stamina เอานะโดยกินนมเข้าไปนะครับ นี่ครับก็รอไปเรื่อยๆนี่ตัวเนี้ย มาบ่อยมาก ได้250 EXP เยอะเหมือนกันนะตกปลานี่ได้เวลด้วยนะได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินสารพัดนะครับตกไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเบ็ดขาดอันนี้อย่างน้อยก็ได้60บาท เพราะว่าเราลงทุนไปกับนมมา60บาทแล้วมั้งแล้วก็ลงทุนไปกับเบ็ดอ่ะอีก 4-5 บาทคือเอาเป็นว่าเราลงทุนตัวหนึ่งอะ15บาทแล้วนะครับก็ถ้าตัวไหนตัว300เนี่ย320เนี่ยควรจับอย่างยิ่งอ่ะ แต่ตัว60ก็จับได้นะครับเพราะว่าเราลงทุนไปกับ เราลงทุนไป15บาทเองอ่ะ คือจับยังไงก็ได้กำไรอ่ะ จับกี่ตัวก็ได้กำไรอ่ะ แต่ว่ากำไรมากกำไรน้อยก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ก็โอ๊ยเผลอมือลั่นนะครับอันนี้60 บาท ก็กำไรก็เราก็15 บาทต่อตัวที่เราเสียนะครับปลาคิงไม่โผล่มาเลยฮะมีแต่ปลาตัวนี้ ถ้าปลาคิงเนี่ยสีมันจะแปลกกว่าชาวบ้านเขานะสีมันจะไม่เหมือนตัว มันจะไม่เหมือนตัวที่เราจับมานะมันจะเป็นแบบสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ 3-4 ตัวเนี่ยเบ็ดจะหลุดแล้วนะครับเราก็จับไปเลยอะเพื่อกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ เดี๋ยวจับไป640แล้วตัวนี้ระวังด้วยนะครับ บางตัวก็ดิ้นแรงนะก็ทำให้เราตกเฮ้ยอันนี้ได้ตั้ง500นะ ทำให้เราขาดได้นะท่านผู้ชมวิธีนี้ work สุดแล้วผมลองมาหลายวิธีแล้วผมว่า work เดียวแต่มันต้องจ้องตลอดนะเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ย ตัวเนี้ย5,000นะนี่มันหนีดู เนี่ยเราต้องพยายามให้วงไอ้ตรงกลางเนี่ยมันหายแล้วค่อยกดดึงนะ trick ผมนะครับหายปุ๊บดึงแล้ว อย่าดึง ไอ้ 0.95 คือระยะใกล้ใกล้กับเราแล้วนะนี่ไงได้แล้วตัวละ 5,000 นี่แหละ keyword นะครับ เราได้มาแล้วอย่างน้อยเนี่ย 5,000 ละ เห็นไหมท่านผู้ชม
ดูที่ว่าเนี่ยเที่ยงคืนเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่า25,000 30,000ได้เลย ได้มา5,000ตัวแล้ว นี่ก็จับเล่นๆไป10ตัวก็3,200แล้วไปเรื่อยๆถ้าเจอแจ็คพอต5,000อีก2,000ตัวนี้ก็คุ้มละ หลุดแล้วมั้งตัวต่อไปเฮ้ยมาแล้วตัวเดิมเลยมันต้องไหวนะผู้ชมดึงไว้นี่เดี๋ยวมันจะวิ่งไปทางขวานี่มาแล้ว อย่าให้จุดตรงกลางมันแบบให้มันลงไปที่จุดแล้วดึงให้มันแค่เนี่ยได้ละ5,000จับไม่ยากนะผู้ชมได้ละหมื่นหมื่นกว่า หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ตัวไหนจับง่ายวงมันก็จะไม่ค่อยใหญ่ครับมาสองตัวซ้อนเลย หลุดละ ตัวต่อไปก็จะหลุดประมาณ3-4ตัวมันก็จะหลุดนะถ้ามีปลามาตอดบ่อยๆมันก็จะหลุด น้ำเป็นสีเฉย เดี๋ยวมันหลุดครับผมดูเวลานะครับโอ้ยทุ่มนึงนะบ้าบอ ตกไม่กี่ตัวทุ่มนึงแล้ว ได้หมื่นกว่าบาทแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่120เองมันจะมีตัวใหญ่นะครับตัวคิงมั้ง ไอตัวเรียวไม่มาไอตัวคิงคิงที่มันเป็นปลาเรียวๆมันปลาไหลไม่มาเลย ตัวใหญ่ไม่ออกเลย มาแล้ว มาแต่ตัวนี้นะโอ้ยตัวนี้มันดิ้นเลย วงเล็กแล้วดึงวงเล็กแล้วก็ดึงแล้วก็ดึง ดึงดึงเรียบร้อย 15,000 ตัวนี้น่าจะได้ประมาณ20,000แล้วนะตอนนี้ เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับตอนนี้วงเล็กก็ดึงนะ ดึงนะอย่าให้มันวงแตกนะนี่20,000กว่าแล้วท่านผู้ชม Catfish King นะ 20,000แล้ว นี่ตัวนี้ตัวธรรมดาตัวนี้ตัวใหญ่ไม่มาเลย เนี่ยตัวใหญ่ไม่มาเลย จับมันเยอะตัวใหญ่ได้มาไม่ได้ตัวใหญ่มา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้มันนี่เลยเรียบร้อย 25,000ประมาณ30,000แล้วนะ มาหมดเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำตี 3เลยนะก็เอาเป็นว่าใช้เวลา15 ชั่วโมงแล้วกัน นี่เราได้7ตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่สิเนี่ย2ตัว3ตัว5ตัว5 5ประมาณ30,000แล้วนะ30,000แล้วเดี๋ยวทำให้ครบวันเลยดีกว่า อันนี้ตัวเมื่อกี้อัตราการจับนี่5% นะ ไม่ 5% หรือ 20% ไม่แน่ใจรู้แต่ว่าเยอะสุดอะก็คือไอ้ตัวธรรมดาที่ไม่ค่อยมีพิษมีภัยตัวที่มันไม่มีดาวไม่มีอะไรอะตัวเนี้ยโอกาสจับสูงสุดแต่พวกที่มีดาวก็จะจับยากขึ้นแล้วก็ตัวที่เป็นปลาคิงก็คือตัวละ5,000จับยากสุดนะครับ โดยที่ราคาโดยที่ตัว320 ตัว60เนี่ยการจับก็ยากไม่ต่างกันมากครับ แต่ตัว5,000โอกาสจับประมาณ1%กว่า30,000แล้วดูซิจะได้เท่าไหร่นะครับ มาจากปลาทองมาจากปลาดุก โอ้ตีสองแล้ว เดี๋ยวผมทำครบวันดีกว่านะครับว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะวนอีกวันนึงไปถึงเที่ยงแล้วกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัวเล็กเนี่ย โอ้30,000ประมาณ30,000แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปถึงเที่ยงนะครับเพราะผมเริ่มตอนเที่ยงนะครับรีบไปเลยนะครับ นี่เราถึงแล้ว ต่อเลยนะครับเอาให้ถึงเที่ยงนะครับ30,000แล้ว ตัวนี้ไม่มาเลย บางวันมันก็ได้ปลาเยอะก็มีปลากิน วันนี้อาจจะดวงไม่ดี30,000ปกติเจอบ่อยกว่านี้ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรทำคอนเทนต์แล้วปลาหาย ไม่มีเวลาเลยโอ้ย3 ชั่วโมงตายเถอะปลาดีไม่มาเลย30,000 ผมว่ามันขึ้นแต่ดวงเลยนะ โอ้โหที่มันดีท่านผู้ชมได้30,000เลยนะรอบนี้
น่าจะไม่มา ก็ประมาณ 30,000 นะท่านผู้ชมโดยประมาณ ผมเอาไปขายให้ดูเลยก็ได้ครับ เอาไปขายดีกว่า ไปทำคอนเทนต์ขายต่อนะครับ ดูซิว่าจะได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ อะไรวะเนี่ย เราเดินอ้อมทำไมวะ งง อุ้ย นี่ครับก็ ดูตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับ อันนี้2ตัวนะครับ ก็ทีนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ลด80นะครับ ผมก็ไม่นับนะครับ ว่า เราควรจะขายตอนที่มัน 100% อัพขึ้นไปครับ ก็ตีไปสัก 5,000 ครับ 5,000 2ตัวก็ 10,000 นะครับ อันนี้ 5,000 รวมกันเป็น5ตัวก็ 25,000 นะครับ 25,000 บวกกับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันตัวละ320นะครับ คูณ7 3 7 3 7 มัน10ตัวก็ 3,000 แล้วอะ 3,000 3 7 ก็อีก 20,000 กว่าท่านผู้ชม 20,000 กว่า 2 ประมาณ 22,000 แล้วกัน 22,000 บวก 5,000 เฮ้ย บวก 2,500 ใช่ไหม เฮ้ย 25,000 25,000 บวก 22,000 25,000 กลายเป็น 47,000 47,000 บวกไก่นี่อีกตัวละ600 9ตัวก็ <coughs> ประมาณ 5,000 กว่า ตกประมาณ 25,000 บวก 22,000 ประมาณ 50,000 ครับท่านผู้ชมวันหนึ่งก็ได้ประมาณ 50,000 ครับเงินโอ้โหเยอะมากเลยนะ ไม่รวมไอปลานี่ 50,000 กว่าๆครับท่านผู้ชมนี่รวมอันนี้ยังไม่ได้รวมอันนี้ 50,000 กว่าๆนะครับขนาดดวงไม่ค่อยดีด้วยนะโอ้โห แหม่เป็นไงท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เกม ออฟ ทอย ด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับแล้วก็อยากให้ยังมีอะไรคำถามอะไรก็สอบถามมาได้ตลอดเลยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะไปแล้วครับ